ส่วนเรื่องที่2ครับเป็นกรณีที่ทาง พรรคประชาธิปัตย์ได้ให้รองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ ออกมา ให้ข่าว และขอให้ นายกยิ่งลักษณ์ลาออกโทษฐานต้นตอโกหกสีขาวซึ่งเรื่องนี้ผมมองว่าก็เป็นเกมการเมืองแบบเดิมๆของพรรคประชาธิปัตย์นะครับที่ให้ สารพัดโฆษก ออกมา ให้ข่าว ลักษณะเพื่อลดความน่าเชื่อถือของนายกยิ่งลักษณ์นะครับซึ่งกรณีโกหกสีขาวเนี่ยซึ่ง ทางฝ่ายค้านเองก็มีการยื่นผู้ตรวจการรวมถึงการสอบจริยธรรมต่างๆก็เป็นการทำหน้าที่ของฝ่ายค้านไปแต่วันนี้ ผมเรียนว่าเรื่อง กรณีที่ทางพรรคประชาธิปัตย์ให้รองโฆษกออกมา ลักษณะเหมือนขอให้นายกลาออก ในลักษณะที่ อ้างว่ารัฐบาลหมดความน่าเชื่อถือผมมองว่าก็แค่เป็นเกมการเมืองนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่น่ามีสาระใดๆนะครับ และที่สำคัญฝ่ายค้านออกพ็อกเก็ตบุ๊ก1ปีรัฐบาล ยิ่งลักษณ์ โกหก10สีขาว19เรื่องก็เป็นเรื่องเดิมๆที่ลักษณะเป็นการกล่าวหาที่ไม่มีมูลความจริงนะครับซึ่งผมเชื่อว่าวันนี้ ประชาชนเองก็ให้คะแนนรัฐบาลผ่านโพล ของการสำรวจว่าสอบผ่าน กับ1ปีนะครับแต่ที่สำคัญฝ่ายค้าน ก็สอบตกในสายตาของประชาชนหรือที่สำคัญนะครับภาคเอกชนเองรวมถึงภาคธุรกิจเองเนี่ย ก็ให้กำลังใจรัฐบาลรวมทั้งรัฐบาลสอบผ่านผมจึงอยากให้รัฐบาล ก็คือรัฐบาลเองก็มีกำลังใจที่จะทำงานต่อไปนะครับแต่ฝากฝ่ายค้าน ว่า1ปีที่ผ่านมา วันนี้ ก็คงจะปรับปรุงการทำงาน และลักษณะการค้านเนี่ยก็ขอให้มีการสร้างสรรค์และก็เสนอแนะในความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์ ในการที่เสนอรัฐบาลบ้างเพื่อเป็นประโยชน์ต่อสังคมบ้างอย่าลักษณะเป็นใช้วาทกรรมทางการเมืองแล้วมีการ ทั้งป้ายสีกล่าวหารวมถึงการเรียกร้องให้ลาออกรายวันมันเป็นเรื่องที่ ผมมองว่าเป็นมลพิษนะครับ ทางสื่อ และก็ทางสายตาของประชาชนวันนี้อยากให้มีเรื่องใหม่ๆโดยเฉพาะการร่วมกันของฝ่ายค้านที่ผมเรียกร้องว่ารัฐบาลเองจะมีการ ทดลองนะครับและก็ทดสอบ ในการซ้อมเรื่องการระบายน้ำวันที่5กันยายนถึงวันที่7ในฝั่งวันที่5เนี่ยคือฝั่งตะวันตกนะครับและวันที่7เนี่ยก็คือฝั่งกรุงเทพฝั่งตะวันออกทั้งสองฝั่งก็ขอให้ ฝ่ายค้านมาร่วมกันในการที่จะดูแลพื้นที่และช่วยกันในการที่จะ ไปดูข้อบกพร่องรวมถึง ประสิทธิภาพในการระบายน้ำ แล้วก็นำเสนอรัฐบาลอย่างสร้างสรรค์จะดีกว่าเพื่อผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนคนกรุงเทพและคนปริมณฑลต่างๆนะครับที่ผมเชื่อว่าวันนี้แม้แต่พื้นที่กรุงเทพอาจจะเป็นฐานเสียงของพรรคประชาธิปัตย์แต่วันนี้ถ้าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะเป็นผู้ดูแลกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะสมาชิกเป็นผู้ว่าเนี่ยได้ให้ความร่วมมือรวมถึงสมาชิกที่เป็นสสเนี่ยนะครับในการที่จะร่วมกันทดสอบรวมทั้งช่วยกันเก็บข้อมูลอันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนรวมทั้งเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องคนไทยคนกรุงเทพรวมถึงที่สำคัญเป็นสร้างความน่าเชื่อถือให้กับนานาชาติที่เขาจะมาลงทุนหรือมาท่องเที่ยวอันนี้จะเป็นประโยชน์มากกว่าที่จะไปออกพ็อกเก็ตบุ๊ก1ปีรัฐบาล โกหกสีขาวอะไรเนี่ยนะครับผมมองว่าเป็นเรื่องไร้สาระนะครับประเด็นคงมีแค่นี้นะครับ